ก็ขอสวัสดีนัก Diy ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะมา สอนต่อรีเลย์รถกระป๋องนะครับ แบบห้าขาหนึ่งตัวนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เป็นรีเลย์สิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์ สิบแอมป์ ซึ่งผมได้พันคอยใหม่ให้เหลือสามโวลต์นะจึงสามารถใช้กับไฟของรถกระป๋องได้นะครับ การต่อแบบนี้นะครับ อุปกรณ์จะมีรีเลย์หนึ่งตัวนะครับ ซีเนอร์ไดโอดนะครับ แล้วก็ C ซีเนอร์ไดโอดกับ C นี้จำเป็นไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับ นี่คือรีเลย์นะครับ สายตรงนี้นะครับ ให้ต่อสายไฟหามอเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ครับจะต่อกับไฟบวกนะครับ ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นเส้นนี้นะครับ ส่วนขานี้นะครับ ต่อกับ ไฟเวลา เวลากดรีโมทเดินหน้านะครับ และไฟลบออกมานะครับ ให้เอาสายเส้นนั้นมาต่อกับตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าใครจะใส่ C นะครับ ให้เอา ขั้วบวกนะครับ มาต่อกับฝั่งนี้นะครับขั้วลบต่อกับฝั่งนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ซีเนอร์ไดโอดนะครับ ขั้วบวกก็จะต่อตรงนี้นะครับขั้วลบก็จะต่อตรงนี้ การต่อก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ใส่ C กับซีเนอร์ไดโอดก็ตัดสองตัวนี้ออกไปเลยนะครับ สายสีดำเส้นนี้เวลากดเดินหน้าจะมีไฟลบออกมานะครับ สายเส้นคู่นี้ต่อกับไฟบวกนะครับ ส่วนสีแดงเส้นนี้ต่อกับมอเตอร์อีกขั้วหนึ่งนะครับ ส่วนอีกขั้วหนึ่งให้ ต่อไฟลบออกมานะครับ แล้วก็มาหามอเตอร์โดยตรงเลยนะครับ มาทดสอบกันครับ จะแรงแค่ไหน